รัดดีมาก โอ้ ลูกชิ้น 2 กิโล พี่เขาใส่น้ำแข็งมาด้วย มันยังแข็งอยู่นะคะ ลูกพี่หรือน้อง ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ แพ็คดีมาก แพ็คดีมากๆนะคะ แพ็คดีจริงๆ อ่ะ มาดู ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดเหลืองเด้อ ข้าวโพดเหลืองบ้านเรา กิโลละ 250 กิโลละ 200 บาทนะคะ กิโลละ 200 บาท โอ้ย ดู อ๋อ นึกว่าของเรา รายการเราไม่ใช่ นี่ หนึ่งลูก สองลูก เขาเขียนด้วยนะคะว่าลูกละกี่กิโล เนี่ยเขาเขียนมากำกับมาด้วยเลยนะว่ากี่กิโล แล้วก็ โอ้ เนี่ย มีทุก ก็ลูกละ คือเขาไปเก็บให้นะคะ เขาก็บวกค่าเก็บเขาอะเนาะ แล้วก็ค่าจัดการส่งให้ด้วย สั่งเข้ามาห้าลูกนะคะ บอกว่าขอลูกเล็กๆมาทำไอ้นี่หน่อย ก็ไม่มีนะคะ เขาคงหาให้ไม่ได้ ทำสังขยามันลูกใหญ่ไป แต่ก็โอเคนะคะ ดูสิพี่น้องเอ้ย อยากกินขนาดไหน ชอบ ป้ายาชอบนะคะ ได้ ข้าวโพด 2 โล กี่ฝักรู้ไหมคะ สองฝัก สี่ฝัก ห้า หก หกฝักนะคะ 3 โล ข้าวโพดอะ 3 โล 6 เอ้ย 2 โล หกฝัก เออ พี่น้องเลย โอ้ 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 หักโดน นั่นแหละ ตามนี้นะคะ แตก สมอยาก กินเป็นปีค่ะ กินเป็นชาตินะคะ นะคะ นะคะ